สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ใครหลายๆคนรอคอย เพราะว่าการเดินทางของจิ้งเหลนน้อยถือค้อนกำลังจะปิดฉากลงแล้วนะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะ ที่ได้ผ่านความยากลำบากของ dungeon นี้มาจนหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอีกสอง stage ที่เหลือเนี่ยต้องบอกเลยว่าง่ายกว่าใน stage ที่หกกับ stage ที่เจ็ดเยอะเลยนะครับผม หลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะมีกำลังใจในการลุยกันต่อแล้วเนาะ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลุยกันต่อใน dungeon ความลับในหุบเขา stage ที่แปดแล้วก็ stage ที่เก้านะครับ และสำหรับใครที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องรีบเร่งอะไรมากมายนะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าสามารถเล่น dungeon นี้จนครบเก้า stage ได้ด้วยตัวเองเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าออกไปเล่นในโหมด arena ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะใช้มุมสูงได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ stage ที่แปดเลยนะครับ stage นี้มีชื่อว่าโจมตีสวนกลับนะครับ สำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเล่นไม่ง่าย แต่ก็ไม่ถึงกับว่ายากจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าเอาไปเทียบกับ stage ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมว่าก็ยังจัดว่าง่ายกว่าอยู่ดีนะครับผม และสำหรับวิธีการเล่นใน stage นี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำลายป้อมปืนใหญ่นะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยให้พังนะครับผม แต่ว่าเราเนี่ยจะเจอโดรนนะครับ คอยยิงลดเลือดเราไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างแรกนะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการทำลายโดรนนะครับ นี่นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราไม่หลบกระสุนปืนใหญ่เนี่ยเราจะโดนยิงทีเดียวตายเลยนะครับผม damage รุนแรงมากๆนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้า dungeon มาแล้ว สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลย นั่นก็คือให้เราเดินมาทางขวามือนะครับผมเดินจนพลังงานหมดได้เลยนะครับ นี่นะแบบนี้นะให้เดินขึ้นมาเรื่อยๆเนาะไต่กำแพงขึ้นมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในระยะเส้นสีแดง เรานะครับจะโดนป้อมปืนใหญ่ยิงทีเดียวตายเลยนะ แล้วก่อนที่จะจบ turn นะครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการนะครับ ยิงโดรนให้ได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับองศาในการยิงเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าโดรนเนี่ยมันก็จะบินไปเรื่อยๆเลยเนาะ และถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราสามารถทำลายโดรนได้เร็วเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่รอบเนี้ยผม ผมว่าผมน่าจะทำลายโดรนได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมยิงก่อนเลยแล้วกันเนาะหนึ่งตัว อย่างที่ผมบอกนะครับว่าองศาในการยิงเนี่ยเราน่าจะต้องกะกันเองนะครับผม มันไม่มีตายตัวนะเพราะว่าโดรนมันก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะ จะให้โดรนอีกตัวนึงเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือโดรนสองลำแล้วนะครับ turn ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะครับผมให้เราตั้งมุมนะครับไปที่หนึ่งร้อยสิบห้าองศานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ skill บวกสองแล้วก็คูณสามนะครับ ถ้าสมมุติว่าลมนะครับผมอยู่ที่ศูนย์เนี่ยความแรงในการยิงจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับอันนี้ลมส่ง ศูนย์จุดสี่ ก็น่าจะพอๆเดิมนะครับผมนี่นะเรานะคะจะทำการยิงป้อมปืนใหญ่นะครับด้วยกระสุนกระจายเนาะเราจะยิงโดนป้อมแค่ครั้งละหนึ่งเท่านั้นเองนะเลือดของป้อมเนี่ยน่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าหน่วยถึงสามสิบหน่วยนะครับผม โอเคนะ turn ต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมกดบวกสองแล้วก็กดคูณสามนะครับอย่าลืมสังเกตลมด้วยนะครับรอบนี้ลมส่ง ศูนย์จุดแปด นะครับผมก็จะยิงประมาณเจ็ดสิบแล้วกันเนาะ ต้องลุ้นด้วยนะครับไม่ให้กระสุนมันไปถูกโดนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเสียเปล่าเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ป้อมปืนใหญ่ก็เหลือเลือดไม่เยอะแล้วนะครับอีกแค่ turn เดียวเนี่ยเราก็จะผ่านแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนเนี่ยเราก็มีโอกาสตายได้นะ โอเคนะครับเหมือนเดิมกดบวกสองแล้วก็คูณสามนะครับตอนนี้เนี่ยลมส่งประมาณ หนึ่งจุดสอง เนาะผมจะยิงสักประมาณหกสิบเก้านะครับอ่ะกดไม่ทันนะครับผม กระสุนไปโดนโดรนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับแต่ว่าโชคดีเนาะที่ว่าเลือดป้อมปืนใหญ่มันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถผ่านใน stage ที่แปดได้แล้วนะครับ โอเคนะครับเรามาต่อกันที่ stage ที่เก้าเลยนะศึกสุดยอด สำหรับ dungeon นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องทำตามที่ผมบอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าบาง turn เนี่ยถ้าเรายิงแรงไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้องเล่นใหม่เลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทำตามที่ผมแนะนำก็พอนะเพราะว่าผมคิดคำนวณมาให้หมดแล้วนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับวิธีการเล่นใน stage นี้นะครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสให้ได้ก่อนที่บอสจะฆ่าเรานะครับซึ่งบอสใน stage นี้เนี่ยจะทำการยิงกระสุนปืนไฟฟ้าใส่เราจำนวนห้านัดทุกๆ turn เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องทำตามที่ผมแนะนำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าเราพลาดไปนิดเดียวจิ้งเหลนน้อยของเราถึงกับตายได้เลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ใน dungeon เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือให้เราเนี่ยเดินไปที่ทางด้านซ้ายมือจนสุดขอบจอเลยนะครับจากนั้นให้หันหลังกลับมานะครับย้ำว่าหันหลังกลับมานะห้ามขยับแม้แต่นิดเดียวเพราะว่ามันจะส่งผลกับการเล่นใน turn ถัดไปเนาะหลังจากที่เราหันหลังกลับมานะครับให้เรากด skill บวกหนึ่ง power max แล้วก็ตั้งมุมไปที่สี่สิบองศานะครับสำหรับความแรงในการยิงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก สิบ หกสิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งใน dungeon นี้เนี่ยมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ลมของทุกคนเนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับทำให้สามารถใช้ความแรงในการยิงได้เหมือนกันหมดทุกคนเลยนะ นี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอถึง turn บอส บอสก็จะทำการยิงเรานะครับจำนวน ห้า นัดเนาะ พอเข้ามาสู่ turn ที่สองนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องขยับไปไหนนะครับ แต่ว่าให้เราตั้งมุมไปที่ หกสิบห้า องศานะครับ พร้อมกับกด skill บวกหนึ่ง power max นะครับ ถ้าสมมุติว่า skill ulti ใช้งานได้ก็กดไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับทำการยิงไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่กระสุนก็จะลงไปตรงตัวบอสพอดีเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว turn ต่อมาเนี่ยบอสก็จะทำการยิงกระสุนไฟฟ้าใส่เรา ห้า ลูกเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ปล่อยให้บอสมันยิงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่โดนทุกนัดอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครของเราก็จะหล่นลงมาด้านล่างนะครับ พอเข้าสู่รอบที่สามเนี่ยเรานะครับก็เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องขยับไปไหนนะครับ แต่ว่าให้เราเนี่ยตั้งมุม สี่สิบ องศานะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับกด skill บวกหนึ่งแล้วก็ skill power max เนาะ แล้วก็ทำการยิงไปด้วยความแรง หกสิบห้า ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ กระสุนเนี่ยก็จะไปโดนบอสแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ บอสเนี่ยก็จะทำการยิงใส่เราอีก ห้า นัดเหมือนเดิมนะ แต่ว่ากระสุนเนี่ยมันก็จะไปโดนเขาเรียกว่าไงอ่ะ โดนจุดต่างๆก่อนที่จะถึงเราเนาะ จะโดนเราแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ พอมาถึง turn นี้เนี่ยเราไม่ต้องขยับไปไหนนะครับ ให้เรากดเครื่องบินจรวดได้เลย จากนั้นให้ตั้งมุมไปที่ หกสิบ องศานะครับ แล้วก็ยิงไปด้วยความแรง สามสิบ นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความแรงในการยิงไม่ตรง สามสิบ องศาเนี่ย บอสจะยิงเราไม่ร่วงลงไปนะ ทำให้เราเนี่ยโดนบอสยิงหลายนัดนะครับ นี่เห็นไหม เราโดนยิงแค่นัดแรกนัดเดียว เราก็ร่วงลงมาข้างล่างแล้วนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราหล่นลงมาด้านล่างแล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับทำการเดินไปที่บริเวณขอบนะครับ ย้ำนะครับว่าให้เดินไปที่บริเวณขอบ จากนั้นเนี่ยก็กด skill ไปได้เลยนะครับทำมุม ห้าสิบเก้า องศานะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม นะครับ อู้ ผมยิงไป หกสิบสี่ นะครับผม เกือบเลยบอสเหมือนกันนะครับเนี่ย นิดเดียวนะครับ ถ้าเลยนี่คือเราต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยบอสก็จะยิงเรานะครับผม แล้วเราก็จะหล่นลงไปด้านล่างนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น turn สุดท้ายที่เราจะทำการปิดฉากบอสแล้วนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องขยับอะไรเลยเนาะ องศาอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ให้เรากด skill บวกหนึ่ง skill power max นะครับผม แล้วก็กด skill ulti ได้เลยนะ จากนั้นเนี่ยก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณ หกสิบแปด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าจะโดนบอสหรือเปล่านะครับผมนี่โดนบอสเต็มๆเลยนะครับผมนี่นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถผ่าน dungeon ใน stage ที่เก้าได้แล้วนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะแค่ทำตามที่ผมแนะนำก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับหรือว่าใครอยากจะพลิกแพลงปรับมุมองศาในการยิงอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเอาตามที่สะดวกได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันบ้างดีกว่าเนาะว่าที่เราเนี่ยพยายามเล่นกันมาด้วยความยากลำบากมีของรางวัลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็นี่เลยนะครับของรางวัลเนี่ยก็มีตามภาพเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะของรางวัลกล่องแรกเนี่ยเราจะได้เงิน ห้าพัน นะครับของรางวัลกล่องที่สองได้เงิน แปดพัน นะครับได้หินอัปเกรด skill ห้าสิบ ชิ้นและที่น่าสนใจเลยก็คือเราได้โดนัทสีเขียวจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะครับผม ต่อมาของรางวัลในกล่องที่สามนะครับเราจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับได้หินอัปเกรดเลเวลหนึ่งสีขาวจำนวน ยี่สิบ ก้อนแล้วก็ไฮไลท์สุดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นโดนัทสีเขียวอีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ ส่วนของรางวัลในกล่องไอเทมสุดท้ายเนี่ยรายละเอียดเขียนเอาไว้ว่าหลังจากที่เราเปิดใช้เนี่ยจะสุ่มรับของต่อไปนี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปเปิดใช้ดูแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับไอเทมอะไรบ้างเนาะ นี่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าจอเกมแล้วเนี่ยมันก็จะมีหีบสมบัติที่เราได้รับไปเมื่อสักครู่เนาะเดี๋ยวเราลองเปิดไล่ทีละกล่องเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะครับกล่องแรกเงิน ห้าพัน กล่องที่สองเงิน แปดพัน นะครับโดนัทเขียว หนึ่งพัน เนาะกล่องที่สามนะครับหินตีบวกยี่สิบก้อนเดี๋ยวเรามาดูกล่องสุดท้ายกันดีกว่านะว่าของรางวัลที่สุ่มมาให้เราเนี่ยมันสุ่มอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีหินอัปเกรด skill จำนวนห้าสิบชิ้นนะครับมีเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมมี rune นะครับอู้ได้เป็น rune เลเวลสามด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะแล้วก็ที่น่าจะดีที่สุดก็จะเป็นการ์ดฉายากุนซือเทคนิคนะครับผมก็จะได้รับ all stat บวกห้านะซึ่งสามารถใช้ได้ถาวรเลยนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็เป็นของรางวัลทั้งหมดที่เราได้รับนะครับ และไหนๆแล้วนะครับเราก็ได้หินตีบวกมาเพิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตีบวกอาวุธขึ้นบวกหกเพื่อฉลองชัยชนะให้กับจิ้งเหลนตัวน้อยของเรานะครับที่อุตส่าห์ฝ่าฟัน dungeon มาได้ทั้งหมดนะครับผมนี่นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอทำการหลอมหินก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับมีเท่าไหร่ก็อัปเกรดให้หมดเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราอัปเกรดขึ้นเป็นหินเลเวลห้าอีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อความปลอดภัยในการตีบวกเนี่ยผมนะครับจะใช้หินอัปเกรดเลเวลห้าจำนวนสองก้อนนะครับหนึ่งก้อนนะครับโอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่เพิ่มไปเป็นก้อนที่สองนะครับโอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นั่นหมายความว่าแค่เราเนี่ยใส่หินอัปเกรดเลเวลห้า สองก้อน การตีบวกขึ้นเป็นระดับบวกหกเนี่ยก็มีโอกาสติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะครับก็มีคำเตือนบอกนะครับว่าถ้าเราอัปเกรดพลาดเนี่ยระดับจะลดลง แต่เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะนี่นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครจิ้งเหลนน้อยของผมก็มีอาวุธบวกหกไว้ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นในดันเจี้ยนฝึกฝนความลับในหุบเขาใน stage ที่ แปด แล้วก็ stage ที่ เก้า ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้ง สาม คลิปนี้เนี่ยผมใช้เวลาในการอัดวิดีโอแล้วก็ตัดต่อภายในวันเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคำพูดอะไรติดติดขัดขัดหรือฟังแล้วไม่สบายใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่กำลังพยายามเล่นดันเจี้ยนนี้อยู่ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะ คิดซะว่าเราได้มาฝึกพัฒนาฝีมือของเราให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม